ครับ
มาใช้ pointer ป่ะ
ได้ยินเสียงอันนี้มีละได้ยินเสียงใช่ไหมครับทุกคน พอดีพี่จะไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองละนะครับถ้าเสียงอู้อี้หน่อยวันนี้ขอโทษนะครับก็ สุขภาพร่างกายตอนนี้ก็สำคัญเนาะโอเค
พูดดังนิดนึงพูดดัง
พูดดังขึ้นใช่ปะ
พูดดังขึ้นใช่ใช่ไม่ได้ยิน
น้องไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับได้ยินข้างหลังได้ยินเนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้แนะนำคอร์สก่อนละกันวันนี้ชื่อว่า Design Thinking 101 นะครับ เอาเราในที่นี้เคยมีใครได้ยินรู้จักคำว่า Design Thinking ไหมครับ
เรามีเรียน Design Thinking ในห้องเรียนด้วยไหมคะมีไหมคะ มีอยู่แล้วโอเค
เคยได้ยินมาบ้างเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาจะซ้อนทับกับสิ่งที่เคยเรียนหรือเปล่านะครับถ้าเรียนไปแล้วก็ถือว่าได้ทวนนะครับโอเคก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อบาสนะครับปัจจุบันทำตำแหน่ง
นี่น้องเรียนกันมา ค่ะ
Product Management นะครับของบริษัท Relationship Republic นะครับก็ทำพวกCRM Tools นะครับ Marketing Tools ต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้มีพี่อายนะครับ
ค่ะพี่อายนะคะพี่อายเนี่ยทำบริษัทกอร่านะคะ brand design agency นะคะก็ ดูเกี่ยวกับเรื่อง branding นะคะแล้วก็ apply เรื่องของ Design Thinking นะคะในการทำ brand strategy ให้กับลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์เนื้อหากันค่ะ
ใช่ครับถ้าใครสนใจเรื่องงาน branding สามารถติดต่อสอบถามนะครับ หาความรู้จากพี่อายได้เลยนะครับผม
ใช่ จริงๆ background พี่ไอ่กับพี่บาสเนี่ยเราจบที่อิตาลีมา
ใช่ครับเราไปเรียนด้าน
ใช่ค่ะ เรื่อง Design Think
Product Service System นะครับ
ใช่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Design Thinking นะคะค่ะ
ถูกต้องครับก็เลยเป็นพื้นฐานเนาะให้เราเอามาทำงานทุกวันนี้นะครับแล้วก็ได้มาถ่ายทอดให้น้องๆนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
โอเคเสียงดีขึ้นไหม
ดังขึ้นเล็กน้อยไหมคะเราอาจจะต้องเอาไมค์จ่อใกล้ๆเนาะเดี๋ยวน้องไม่ได้ยินโอเค
อ๋อเราต้องเอาไมค์จ่อปากนิดนึงนะครับโอเค น้องๆนั่งอึดอัดกันไหมบางโต๊ะดูนั่งแน่นๆเลยนะครับอันนี้คือ
2 4 6 8
เป็น2ภาควิชาใช่ไหมครับมี Interior กับ Architect ใช่ไหมครับ
Interior อยู่ไหนกันบ้างคะ
โต๊ะไหน Interior
โอเค
อ๋อ
แล้วก็ที่เหลือเป็นถาปัดสอถอป่ะคะถาปัด
Architect ใช่ไหมครับ
architect
ที่นี่เรียกกันว่าอะไร
โต๊ะไหน
Architect หรือว่าสถ
1 2 architect
อ๋อเสียงมันก้องเหรอ ต้องประมาณนี้ป่ะครับอ๋อคือคุมตัวนี้ไว้
ต้องอมไว้ต้องอันนี้ใช่ไหมบังไว้เหรอ โอเค
โอเค ดีขึ้นไหม
อย่างนี้
สำหรับเราเรายังรู้สึกเหมือนเดิม
น่าจะ ไม่รู้หูอื้อ
น้องๆว่าไงครับหรือว่าไม่ต้องใช้ไมค์
ค่ะ ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เนาะโอเค อ่ะนะครับ ก็จริงๆเราสองคน กับผมกับพี่หายนะครับ ก็เดินทางไปสอนตามมหาลัยต่างๆ เยอะมากเลยตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะครับนอกจากมหาลัยเราก็ยังไปสอนตามองค์กรต่างๆนะครับ
ใช่
เช่นธนาคาร โรงพยาบาล
โรงพยาบาลใช่
นะครับ แล้วก็ องค์กรเอกชนต่างๆ ทั่วไปนะครับ ก็
ใช่ค่ะ
เราก็เอาเนื้อหา Design Thinking เนี่ยแหละเข้าไปสอน แต่ว่าเราก็ปรับปรุงเนื้อหานะครับ แล้วก็ให้เหมาะกับ แต่ละ business นะครับ แต่ละธุรกิจที่เราเข้าไปคุยกับเขานะครับ ก็อันนี้เป็นภาพตอนที่พี่ไปสอนกับที่โรงพยาบาลมิชชั่นนะครับ
ที่โรงพยาบาลใช่
วันนี้นะครับเดี๋ยว เราเริ่มตอนประมาณเกือบ 10 โมงนะครับ agenda วันนี้มีแบ่งออกเป็น4ช่วงนะครับ ช่วงแรกเดี๋ยวเราจะ introduce ตัว Design Thinking ให้น้องรู้จักก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเอา tools ต่างๆ เข้ามาให้ใช้นะครับ น้องๆจะเห็นเนาะมันจะมีตัว tool ที่เรียกว่า persona นะครับ แล้วก็ customer journey user journey นะครับ คล้ายคลึงกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาทำเวิร์กช็อปกันในห้องแล้วเดี๋ยวตอนท้ายชั่วโมงนะครับ เรามา present ว่าสิ่งที่เราทำเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย แต่ละคนมี outcome ยังไงกันบ้าง แต่ละกลุ่มมี outcome หรือว่าสิ่งที่ออกมา reflect ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ทีนี้ตอนนี้น้องๆ น่าจะรู้จักพี่แล้วนะครับ อยากรู้จักน้องๆ บ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ เรารู้คร่าวๆเนอะเรามี Interior กับ Architect นะครับ ตอนนี้ใครอยู่ปีไหนกันบ้างครับ
ปีสาม
ขอตัวแทนหมู่บ้านหน่อย
มีปีไหนบ้าง
Architect
สามปีสี่ ปีสี่
Architect ปี4 Interior ปี
interior ปีไหนนะคะ ปีสามอ่ะพี่ทายถูก
3และ Architect เรียนอะไรไปบ้างอ่ะ แบบเรียนแบ่งเป็นพวกโครงการไหมแบบปีหนึ่งทำบ้านปีสองทำโรงแรมอะไรอย่างนี้ปะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ขอตัวแทนหนึ่งคน อ่ะโต๊ะนี้ก็ได้ อันนี้
<laughs> ตัวนี้ architect ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรียนอะไรมานะฮะ
อะไร architect โอเค
Architect
ปีหนึ่งอ่ะเรียนอะไร
เอากิฟเร็วกิฟสู้ๆกิฟยืนกิฟ
กิฟยืนกิฟ
แนะนำตัวให้พี่ๆน้องๆฟังด้วยครับ พี่ๆกับเพื่อนๆฟัง เอาไมค์ใกล้ๆปาก อ๋อ
มายืนตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ <laughs> แกล้ง
อ่า
เอามาใกล้ๆปาก
เหมือนตอนนี้ก็กำลังเรียนเหมือนพวกแบบว่าเป็นพวกอาคารสูงอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเทอมที่แล้ว
อาคารอะไรนะ อาคารศูนย์
อาคารสูง
community อะไรพวกนี้อ๋อเหมือนกับว่ามีความซับซ้อน
community
เริ่มเป็น Public Space มากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ฝั่งของ
interior ล่ะเออ
Interior Architect Architect และขอ
architect
Interior ครับโต๊ะไหน Interior
โต๊ะนี้
ทำไมทุกคนดูกลัวๆอ่ะ อันนี้ตัวนี้เรียกอะไรครับ Interior ครับขอความร่วมมือหน่อย
Interior ขอคำเดียวว่าเรียนอะไรอยู่ปีสาม
<laughs> ปีสามเรียนอะไรมาแล้วบ้างครับ อ่า ชื่อน้องอะไรครับลุกขึ้นลุกขึ้นครับ
น้องแตมมี่แกมมี่โอเค
แกมมี่ โอเค
โรงแรมนิทรรศการเนาะโอเค
ปีสามใช่ไหมก็เป็น Public Space นะครับโอเค
อืม
ขอบคุณมากครับน้องน้องแกมมี่กับน้องกิฟต์นะครับโอเค
เอ
โอเคครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอเริ่มเรียนขึ้นมาสูงขึ้นเนาะความเริ่มเป็น Public Space ความยากยากขึ้นไหม เรารู้สึกว่ามันเรียนมันมีความแบบไม่เข้าใจหรือว่ามีความยากไหม รู้สึกเป็นยังไงครับคนอื่นตอบก็ได้นะ อ๋ออาจจะไม่ยากเนาะเราน้องเขาน่าจะแบบว่าเรียนแล้วรู้เรื่องตั้งใจอาจารย์สอนอาจารย์สอนดี
จริงใช่ใช่จริงๆจริงๆคือมันก็ต่างกับการออกแบบบ้านเนาะคือมันก็แบบเวลาเป็นพื้นที่ของ
ใช่ครับ
Public Space มันก็จะมีความซับซ้อนกันเพราะว่า User เนี่ยก็จะมีหลากหลายใช่ไหมคะในการที่เข้ามาใช้ในพื้นที่หนึ่งของเราอย่าง Community Mall อย่างเงี้ยหรือว่าโรงแรมอย่างเงี้ยมีแบบ
อ่า
User ที่หลากหลายเนาะแต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะเข้าใจ User เหล่านี้เนาะใช่ไหมคะ
ในพฤติกรรมของแต่ละ user แต่ละคนเนาะนะครับโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มรู้จักกันแล้วนะครับก็รู้แล้วว่าปี2ปี3เรียน interior เรียนอะไรแล้วก็ ปี4ของฝั่ง Architect เรียนอะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้ มีคำศัพท์มาสอนนะครับ บางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับกับคำศัพท์เหล่านี้นะครับแต่ว่า ในชีตแจกไปแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวเราไล่ไปทีละคำละกันเพราะว่าคำศัพท์เหล่านี้จะเป็นคำศัพท์ที่พวกพี่อาจจะใช้คำทับศัพท์นะครับในการพูดใน การคุยกันวันนี้นะครับแล้ว ถ้าหากว่าน้องคนไหนนะครับอาจจะ จำไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าให้ฟังผ่านๆหูไว้ก่อนว่าคำเหล่านี้มันจะเข้ามาอยู่ใน session วันนี้นะครับ คำแรกนะครับ user แปลว่าอะไรครับ1คน พูดมาเลยยกมือขึ้นแล้วพูดเลยครับ
ผู้ใช้งาน
ผู้ใช้งาน ถัดมา experience
ประสบการณ์โอเค
ประสบการณ์ครับ user centric คำนี้เคยได้ยินไหมครับ user centric คำที่3มันจิ้มไม่เห็นนะเนาะ user centric เคยได้ยินไหมครับคำนี้หรือ user center ก็ได้ center คืออะไรครับ ศูนย์กลางใช่ไหม
ศูนย์กลาง
และ user คือ ผู้ใช้งานก็คือการเอาผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับเราก็ต้องรู้จักนะอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายเพิ่มเติมนะครับคำถัดมา
ผู้ใช้งาน กลางใช่
customer journey ครับ customer journey customer คือใครครับ ผู้ใช้งานหรือผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ลูกค้า ลูกค้าใช่ customer
และ journey อ่ะ journey เป็นอะไรครับ เส้นทาง
เส้นทางใช่รวมกันเป็นอะไร
เนาะ รวมกันมันคือเส้นทางของผู้บริโภคเนาะเวลาสมมติคนเราเดินทางไปไหนนะครับเวลาเข้าไปใช้งานสถานที่หนึ่งมันก็จะเกิดเส้นทางนะครับประมาณนี้ ตรงข้างหลังมีอะไรปะ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ ข้างหลังได้ยินไหมอะครับ
กำลังปรับ
เปลี่ยนไมค์สักครู่
อ๋อ มันขาดขาดหายหายเหรอ
ได้ยินไหมคำว่า user แล้วก็หายไปเลย
อ๋อ
แป๊บนึงนะ พอดีบอกนักศึกษาว่าพอดีเมื่อวานเพิ่งขึ้นหัวข้อกันไป
ครับ
เขาก็เลยแบบวันแล้วมันแบบ ได้คอมเมนต์ในเรื่องของ user อะค่ะที่เขาวิเคราะห์กันไม่ค่อยได้กัน
อ๋อครับ
ก็เลยแบบเด็กค่อนข้างจะตั้งใจ
โอเค หมายถึงว่าคลาสก่อนหน้านี้มีสอนเรื่อง user แต่ว่าน้องเขายัง
มีเมื่อวานมีสอนขึ้นหัวข้อค่ะแต่ว่าเด็กอะโดนยิงเรื่อง
อืม โดนยิงเรื่องความเข้าใจ user อ๋อโอเคครับ แต่เมื่อกี้คือเสียงข้างหลังไม่ได้ยินเลยถูกป่ะ
ตรงจะมีปัญหาแค่สองโต๊ะ
ค่ะ
ตรงกลางโต๊ะตรงกลางอะไร
โอ้ ดีค่ะ
ก่อนคุณบาสมาไฟดับ
ไฟดับ
จะเป็นอะไร
อ๋อโอเค ได้งั้นเดี๋ยว ยังจริงๆจริงๆก็ยังมีเวลาอยู่วันนี้เราถึงเที่ยงครึ่งเนาะ นะครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหลได้ยิน แล้วไม่นี้อ่ะ
เดี๋ยวเราเหลือไหม
อันนี้ได้ยินไหมครับ
มาพูดอีก
ฮัลโหล
ดีขึ้นค่ะ
ได้ยินไหมครับฮัลโหล
ได้ยินไหมใครไม่ได้ยินรีบยกมือค่ะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ
ได้ยินไหมครับเสียงยังขาดหายอยู่หรือเปล่า
ฮัลโหล ตัวนี้น่าจะดังกว่า
ตัวนี้น่าดังดังกว่าใช่ปะ
เล็กน้อย
แต่ว่าเปลี่ยนหน่อย
ไม่งั้นเดี๋ยวผมหาลำโพงอีกตัว น่าจะดีกว่า แบบแยก
โอ้ โอเคครับ
ไปต่อ
เดี๋ยวเราใช้เหมือนจริงๆเหมือนตะเบงมันน่าจะ
พี่ว่ายังไงไมค์ก็ช่วยอ่ะไม่งั้นมันเบาแล้วเสียงเราเจ็บคอด้วยอ่ะ
เสียงชัดกว่า โอเค โอเค อ่ะมาเสียงน่าจะดีขึ้นเนาะโอเคปะ ดีขึ้นไหมครับ เอาตรงนี้นั่งใกล้ลำโพงน่าจะเสียงดีอยู่แล้วเนาะ อ่ะนะครับเมื่อกี้ไปถึงคำไหนละ user journey ใช่ไหม
ตะกี้อยู่ที่ customer journey นะคะ customer journey เนาะ
Customer journey คำถัดมานะครับ persona นะครับ persona อันนี้เป็นชื่อของเครื่องมือที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับเป็นการ identify หรือว่าเป็นการระบุ target หรือว่า user ของเราลงไปนะครับ ฮัลโหล
โอเคปะ
อ่ะ เดี๋ยวนะมีเซตอะไรเปล่าอ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พร้อมไหม อ๋อน้องรอน้องเข้าที่สองคน
เอารอน้องเข้าที่ก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนนั่งเข้าที่ก่อน
ก็กลุ่มนี้ก็ได้อยู่นะกลุ่ม7คน สอนไปได้ไหม
อ๋อ Post-it บาร์อยู่ในรถว่ะลืมหยิบออกมา
อ้าวต้องใช้เปล่า
แต่เดี๋ยวตอนเริ่มกิจกรรมก็ได้
ใช้ทำอะไร customer journey เหรอ
เพราะว่าดูของน้อยของมันน้อยไปนิดนึง อ๋อจริงๆมันพอโอเคโอเคโอเคไม่ต้องละ
เดี๋ยวเรารอเพื่อนอีก2คนกำลังเข้ากลุ่มนะคะแป๊บหนึ่ง
นั่งไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องจัดกลุ่มใหม่เนาะ โอเคมาถัดมาครับ innovation หรือนวัตกรรมเนาะเดี๋ยววันนี้อาจจะมีคำพูดเหล่านี้ออกมา emotion แปลว่าอะไรครับ
อารมณ์
อารมณ์ความรู้สึกใช่ไหม
ความรู้สึกด้วยนะคะ
target customer คือกลุ่มเป้าหมายกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นเป้าหมายของเราของธุรกิจนะครับ empathy ถัดมานะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่ง EMPHTA เนาะฝั่งอะไรอะฝั่งขวามือ empathy นะครับแปลว่าการเห็นอกเห็นใจ
เข้าอกเข้าใจ
นะครับ เข้าอกเข้าใจ
เข้าอกเข้าใจ
ใช่
ทำไมแล้วก็เอาจ่อปาก
อ่ะ ideation นะครับคือการ เขาเรียกขอโทษ empathy แล้วก็ define แปลว่าการระบุนะครับถ้าในเชิงของ ข้อมูลวันนี้เนี่ยจะเป็นการระบุให้เห็นถึงปัญหานะครับหรือระบุให้เห็นถึง ความต้องการนะครับ ideation นะครับคือการออกความคิดสร้างสรรค์
ระดมสมองเนาะคล้ายๆ brainstorm
นะครับการระดมสมองความคิดสร้างสรรค์ ใช่
ideation ออกมา
prototype นะครับแปลว่า แปลว่าอะไร
แบบ
แบบจำลอง
แบบจำลอง
นะครับ น้องๆที่แบบทำโมเดลขึ้นมาเวลา สร้างเวลาออกแบบเนาะเราก็ทำโมเดลนะ ในความหมายของฝั่งนี้นะครับ ของฝั่งดีไซน์เนี่ยก็จะเรียกว่า prototype
Prototype เหมือนกันค่ะ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ testing คือการ
ทดสอบใช่
ทดสอบถูกต้องครับ
ทดสอบเพื่อได้อะไร
ทดสอบเพื่อได้อะไรครับ
feedback นั่นเอง ใช
ขาดคำว่า
่
feedback ไปอีกคำหนึ่งนะ
feedback เราเข้าใจอยู่แล้วว่าคืออะไรค่ะ
อ่ะโอเค ตอนนี้น้องๆ น่าจะเรียบร้อย เข้าใจหมดแล้ว มีคำไหนอยากให้ทวนก่อนไหมครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปอย่างรวดเร็วแล้ว มี user เนาะ
โอเค จดทันทุกคน
experience เมื่อกี้เห็นอาจารย์มุกบอกว่าเมื่อวานมีเรียนเรื่อง user ไปแล้วเนาะนะครับ วันนี้อาจจะได้ทวนกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เกริ่นกันมาตั้ง 10 กว่านาทีเนาะกว่าจะเข้าเรื่อง ในสไลด์บางหน้าน้องอาจจะไม่มีนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะวันนี้นะครับวันนี้เราเข้าเรื่องดีไซน์ เห็นรูปไหมครับ ข้างหลังน้อง คิดว่าของเหล่านี้เป็นไงครับ ออกแบบสวยไหมครับ เก้าอี้ที่มันเอียงๆเนาะรองเท้าบูทที่มัน
เปิดด้านหน้า
เปิดด้านหน้านะครับ แก้วไวน์ส้อม แก้วอะไรนะ แก้วแชมเปญที่มันแยกออกมาเป็นสองก้านนะครับ คิดว่าพวกนี้ออกแบบสวยไหมครับสิ่ง product เหล่านี้ สวยนะ แต่คิดว่าใช้งานจริงได้ปะ น่าจะได้ เมื่อกี้
อาจจะไม่ก็ได้นะ
รองเท้าบูทนี่กันน้ำไหมคะ
อาจจะไม่ก็ได้
รุ่นนี้กันน้ำไหมคะ
ถ้าคิดว่ากันน้ำจากเข่าอ่ะอาจจะกันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องเอาเท้าลงไปเหยียบในน้ำมันถึงจะกันน้ำถูกไหมฮะ
ก็คือเปียกเปียกตั้งแต่เดินออกจากบ้านแล้วเลยนะคะ ใช
เออใช่ไหมหรือเก้าอี้ตัวสีแดงเนี้ยนั่งได้จริงไหม
่ ไม่น่านั่งได้
เนาะเพราะว่ามันเอียงใช่ไหมครับเก้าอี้ปกติต้องเกิดระนาบใช่ไหมครับ
เออ
จริงๆแล้ว สิ่งของพวกนี้นะครับที่เขาออกแบบมาเนี่ย เขาตั้งใจออกแบบให้มันใช้งานไม่ได้
อย่าเพิ่งคุยกัน
แสดงว่าจริงๆแล้วเขารู้นะว่าฟังก์ชันจริงๆมันคืออะไรถูกไหมฮะ
อืม
อย่างเช่นแก้วไวน์ตรงกลางเนี่ยมัน แปลกๆอ่ะ ใครเขาจะยกแก้วการถือด้ามจับถูกไหมแล้วมันจะยกแบบเนี้ยยกยังไงมันก็ไวน์ก็น่าจะเข้าหน้าก่อนเข้าปากเนาะหรือว่าส้อมอย่างเงี้ยคือจริงๆเขาเข้าใจในฟังก์ชันการใช้งานของมัน แต่เขาต้องการทำให้สิ่งของพวกนี้มันออกแบบมาให้เกิดความสนุกนะครับ ตรงนี้เรียกว่า useless design นะครับ มาดูอีกอันนึงนะครับ เป็นเรียกว่านวัตกรรมที่ออกแบบมา แต่มันใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ ได้ถูกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตัวนี้ มันคือแว่นตา ขอโทษที่ pointer มันชี้จอไม่ได้นะ แว่นตาตัวนี้เรียกว่า Google Glass นะครับ Google Glass เนี่ยถูก คิดค้นโดยบริษัท บริษัทอะไรครับ Google Glass บริษัท Google นะ <laughs> โอเค บริษัท Google นะครับคิดค้นเจ้า Google Glass เนี่ยออกมาเมื่อปี 2012 นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลว่าเป็น Product of the Year เลยนะครับ แล้วปี 2014 เนี่ยเขาคิดว่ามันจะสามารถทำเงินได้ถึง 21 ล้านในปี 2018 แต่แล้วปี 2015 Product ตัวนี้มัน discontinue ไป มันยังไม่ถึง 2018 เลย ยังขายไม่ค่อยได้เลย 2015 เลิกผลิตแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้เป้าหมายที่เขาออกแบบมาตอนแรก เขาต้องการออกแบบมาให้กับคนทั่วไปได้ใช้งานนะครับ อย่างทุกคนที่ใส่แว่นอย่างเงี้ย มันสามารถ การทำงานของมันคือมันจะมีจอเล็กๆอยู่ที่เขาเรียกอะไรก้านแว่นนะครับ แล้วมันก็จะ project ตัวข้อมูลที่อยู่ในมือถือขึ้นมาตรงนั้นนะครับทำให้เราเห็น notification เห็นข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมา แต่แล้วพอใช้งานจริงมันกลับใช้งานไม่สะดวกทำให้เจ้าตัวนี้ครับ อ๋อ โอเค มาครับ เมื่อกี้เล่าถึง Google Glass เนอะ อ่ะ recap นิดนึง ตัว Google Glass ในวิธีการทำงานคือมัน project นะครับ ภาพที่อยู่บนมือถือของเราพวก notification หรือว่า video conference ต่างๆ เนาะขึ้นมาที่ตัว แท่งคริสตัลใส ๆ ตรงนี้นะครับ ตอนนั้น Google คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์การทำงานใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว การใช้งานทั่ว ๆ ไปของคนในชีวิตประจำวันนะเขาไม่ได้ต้องการขนาดนี้นะครับ มันเลยทำให้ยอดขายตกนะครับ แล้วปี 2015 ก็ยกเลิกการผลิตนะครับ ถัดมาตัวนี้เคยเห็นไหมครับ ยี่ห้ออะไร ไดร์เป่าผมใช่ไหมไดสันนะครับ เขาทำอะไรครับ สินค้าอะไรที่เขาดังที่เขาทำแล้วดัง ไดร์เป่าผม Air Purifier หรือว่าเครื่องกรองอากาศใช่ไหมครับ ตัวนี้คือหูฟังนะครับที่เขาออกแบบมา แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนั้นเกิดโควิดพอดีหรือว่าเกิดฝุ่น PM เนี่ยที่อเมริกานะครับ เขาก็เลยเอาตัว Air Purifier นะครับออกแบบมาเป็นหน้ากากนะใส่เพื่อป้องกันมลพิษที่เขาจะเข้ามาสู่จมูกนะครับ ก็ทำให้ฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ใส่หน้ากากไปด้วย ดีไหมอันนี้ ถ้า
ใส่มามหาลัยไหมคะ
เออกล้าใส่มามหาลัย
ให้ฟรีให้ฟรี
หล่อมากเลยนะถ้าใส่แบบโมเดลอย่างเงี้ย
ให้ฟรีใช่
นะฮะแต่ว่าตัวนี้นะครับ พอคนทั่ว ๆ ไปที่ไม่ใช่นายแบบนางแบบใส่ปุ๊บหน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณนี้ นะครับ
ดูป่วยไหมคะ
fail ไหม หรือว่า
หรือว่าได้อยู่
ได้อยู่ก็ยังเท่อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้น้องบอกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> นะฮะคือพอเอามาใช้จริงแล้วเนี่ย ลักษณะมันเทอะทะเกินไปนะครับความเป็นหูฟังของมันอ่ะมันยังดีอยู่นะไอเรื่อง noise cancellation ต่างๆเนี่ยมันยังดีอยู่แต่ไอหน้ากากที่มันเอามาใส่อะมันทำให้คนมันดูแปลกอ่ะกลายเป็นสะดุดตาเนาะจากเป็นคนปกติกลายเป็นกันดั้มอ่ะนึกออกปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยแบบเรียกว่าเงียบๆหายไปละกันคือยังมีขายอยู่นะตัวหูฟังแต่ไอตัว Air Purifier เนี่ยตัวนี้มันก็ ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับหรือว่าใครเคยเห็นนะบอกพี่หน่อยนะในเมืองไทยนะครับ ทีนี้เคสต่างประเทศเนาะอันนี้กลับมาในเมืองไทย มีบ้านใครอยู่แถว
ฝั่งธน
ฝั่งธน
ฝั่งธน ใช้เข้าใช้สะพานแขวน
จริงๆมันก็ไม่ฝั่งธนแล้วมันแบบชายขอบของฝั่งธนแล้วเนาะแถวบ้านพวกเราสุขสวัสดิ์
มีใครอยู่ฝั่งธนบ้างโซนพระประแดงสุขสวัสดิ์มีไหมพระรามสอง
สุขสวัสดิ์สมุทรปราการ
มีไหมคะ
เคยเห็นตึกข้างหลังไหมฮะตึกกสิกร
ตึกกสิกรเคยเห็นไหม
ไม่เคยอ่ะไม่เป็นไรช่างตึกมันก่อน เห็นหลังคาเหลืองๆอันนี้คิดว่าอะไรครับ
ศาลาจีน
ศาลาจีน
ศาลาจีนตรงนี้บอกวั
วัด
ดจีนนะครับ
มีใครบอกอีกพี่บอกศาลเจ้า
ศาลเจ้า
ศาลเจ้า
โอ้ เนาะเห็นอย่างนี้ใครๆก็คิดว่ามันน่าจะเป็น
บ้านคน
มันน่าจะเป็นอะไรเป็นแบบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมหรือว่าแบบยก อะไรนะ ยกเมืองจีนมาไว้ในเมืองไทยเนาะจริงๆแล้วตรงนี้คืออพาร์ตเมนต์นะครับมีอยู่จริง นะครับ ใน อยู่ข้างสะพานเขาเรียกอะไรสะพานพระรามเก้าสะพานแขวน
พระรามเก้าสะพานแขวน
นะครับถ้าหากว่าใครขับรถไปแถวนั้นก็จะอาจจะเจอตึกแบบนี้อยู่นะครับคนภายนอกมองแล้วเป็นยังไง รู้สึกว่าโหอย่างที่น้องบอกตะกี้เลยแค่หลังคาอันเดียวอ่ะมันทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมองภาพนี้หรือว่ามองอาคารหลังนี้เปลี่ยนไปนะครับจริงๆในนี้มันคืออพาร์ตเมนต์เนาะข้างในมีคนอยู่บ้างแหละนะ น่าจะมีคนอยู่บ้างนะครับเห็นมันแบบนี้มาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ อ่ะถัดมา อันนี้เริ่มเป็นงาน interior แล้วนะครับตรงนี้
อันนี้ที่ไหนคะพี่บาส
อันนี้ที่ไหนคุ้นๆไหมครับเคยเห็นตามข่าวไหม
น้องตอบรัฐสภา
รัฐสภาแห่งใหม่ใช่ไหมครับตรงแยกเกียรติกายนะครับตรงเขาเรียกแถวนั้นเรียกว่าอะไรนะเกียรติกายนะครับ ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สวยไหมถ้าหากว่าเราเข้าไปในทำงานในพื้นที่แห่งนี้เนาะรัฐสภานี่เหมือนเป็นออฟฟิศใช่ไหมออฟฟิศของพวกสสนะครับนักการเมืองต่างๆสวยไหมถ้าเป็นแบบนี้เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยอ่ะโหทำงานในสภาพรีสอร์ท ใช่ไหมฮะแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ มันมีข่าวออกมาว่ามีนักออกแบบหรือว่าสถาปนิกเนี่ยที่เขาเข้าไปเดินข้างในอ่ะแล้วตกน้ำนะครับ มันก็มีข่าวออกมาว่าภายใน 6 ปีที่รัฐสภานี้สร้างเสร็จอ่ะมีคนตกน้ำไปแล้วกว่า 70 คนนะครับในบริเวณไอ้ แอ่งน้ำรอบๆเนี่ยไอ้สระน้ำรอบๆเขาเรียกว่าสระมรกตนะครับตรงนี้คิดว่าไงครับอะไรที่มันหายไป ทำยังไงเราถึงจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้อีกครับ ยกมือตอบเสียงดังๆเลยครับเอาเลย ไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกครับ
ทำรั้วกั้นก็ยังดีก็ยังดีใช
เอารั้วกั้นใช่ไหมเอารั้วกั้น หรือ่ว่าทำให้มันสว่างกว่านี้ได้ไหม ได้ไหมตรงนี้ตรงขอบเส้นๆเนี่ยครับตรงขอบอ่างเนาะ ตรงขอบสระถ้าทำให้มันสว่างกว่านี้มันก็น่าจะช่วยทำให้คนเริ่มมองเห็นแล้วว่าอันนี้มันคือสระน้ำหรือว่าไงดีติดน้ำพุได้ไหมให้เขารู้ว่าตรงนี้เป็นน้ำปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันมืดมากๆนะครับแล้วการที่มีสระตรงนี้มันทำให้ เกิดเงาสะท้อนเกิดความสะท้อนและน้ำมันนิ่งอ่ะคนก็เข้าใจว่ามันเป็นกระเบื้องสีดำนะครับจริงๆแล้วมัน
ใช่
เลยทำให้หลอกตาคนนะตรงนี้นะครับ
ใช่ปีที่แล้วพี่มีโอกาสได้ไปที่นี่อาคารรัฐสภานะคะก็
เป็นไงครับพี่ใหญ่
มืดจริงแล้วก็เดินเนี่ยจะต้องมีสตินะคะก็คือจะต้องเดินระวังแต่จริงๆข้อดีของการมีสระน้ำในอาคารเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วยลดความร้อน
ใช่
อ่า
ด้วยความที่อาคารมันโปร่ง
เย็นสบายอ่าใช่แต่ก็
มันเป็นช่องลมแล้วพอลมมันผ่านน้ำอ่ะมันก็ทำให้ ภายในอาคารมันเย็นเนาะแต่เขาก็ลืมนึกถึงในเรื่องของ
ใช่
sense of human ไปนิดนึงนะครับ
ฟังก์ชัน โอเค
จริงๆมันการออกแบบมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง cover ไม่ให้มันเกิดความผิดพลาดตรงนี้นะครับ ถัดมา ปีที่แล้วเลยเร็วๆนี้เองเลยอันนี้คือที่ห้างสยามพารากอนนะครับคุณก็ข่าวนี้ไหม เกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้มันเป็นสะพานเนาะที่อยู่ในห้าง คือห้างเขาเพิ่ง renovate ใหม่นะครับ แล้ว ทำสะพานแบบทะลุปรุโปร่งอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงมาก็น่าอาจจะต้องรวบกระโปรงนิดนึงนะฮะตรงนี้
ใช่
แต่ปัจจุบันเขาแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ ตัวสะพานนี้ไม่มีแล้วนะ ไม่ต้องไปหานะครับ ก็เขาเอาฟิล์มมาปิดเรียบร้อย แต่ว่าช่วงที่เขาเปิดใหม่ๆเนี่ย มันมีการแบบ เปิดให้คนเดินอ่ะ แล้วคนเขาก็complain กันนะครับ ตรงนี้แสดงว่าสิ่งที่เขาออกแบบมามันสวยไหมถ้าเป็นสะพานกระจกแบบนี้
สวย
แต่สิ่งที่ขาดไปคือเรื่องของ อะไรครับ เรื่องของประสบการณ์ของผู้ใช้งานใช่ไหม เนาะเขาอาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยถ้ามันมีคนใส่กระโปรงขึ้นมาทำยังไงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหากันไปนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามเลยจากเคสที่พี่ยกออกมาเนาะสิ่งที่เขาขาดมาตั้งแต่เคสหลังคาตั้งแต่ Google Glass และเขาขาดอะไรไปครับ ขาดฟังก์ชันใช่ไหมขาดอะไรอีกโต๊ะนี้
ศัพท์หน้าแรกเลยหน้าแรกไงดูศัพท์หน้าแรก
เช็คเช็ค
เออสามหน้าแรกอะ ตัวอักษร
อะไร
เช็คเช็ค
vocabulary อะ
เช็คเช็ค
การออกแบบที่ดี
การออกแบบที่ดีเขาอาจจะออกแบ่บดีแล้วนะแต่เขาลืมคิดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ใช experience ใช
experience
่
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของผู้ใช้งานเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการออกแบบนะครับ
เช็คเช็ค
ได้ครับได้
เช็คเช็ค
เดี๋ยวมีทีมงานเช็คนะครับ